<laughs> ฉวยโอกาสให้จิงเห่าเกอเชิญหมอหลวงมางานวันเกิดเยอะๆ องค์ชาย หม่อมฉันกำลังฝึกฝนวิชาการแพทย์ แต่ไม่มีใครสอนหม่อมฉันเลย ดังนั้นการฝึกจึงล่าช้ามาก จะเป็นการดีหากใช้วันคล้ายวันเกิดขององค์ชาย เชิญหมอหลวงมาด้วย เพื่อที่หม่อมฉันจะได้มีโอกาสขอคำแนะนำจากพวกเขา ต่อไปในภายภาคหน้า หม่อมฉันจะสามารถรักษาอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเหมือนแผลขององค์ชายในวันนี้ได้ หมอหลวงหลายคนมารวมตัวกัน บางทีอาจพบวิธีการแก้พิษก็ได้ พวกเจ้าปฏิบัติต่อแขกเช่นนี้น่ะเหรอ น้องสาวข้ามาที่นี่คิดจะทำอะไรอีกล่ะ ข้าก็แค่อยากจะมาถามพี่สักหน่อย อีกไม่กี่วันจะถึงวันเกิดขององค์ชาย พี่เตรียมของขวัญอะไรให้องค์ชาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าไปจีตรงแขกพี่ พี่คิดว่าตอนนี้พี่มีองค์ชายคอยปกป้อง และพี่จะขัดขืนท่านพ่อได้อย่างนั้นเหรอ หากท่านพ่อโกรธทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มีในตอนนี้จะกลายเป็นเพียงบุปผาในคันช่องจันทานิวารีข้าขอแนะนำพี่ให้เจียมตัวมากๆหน่อย นางคิดจะทำอะไร องค์ชาย มันคือโคมไฟกระต่าย ให้เจ้า ไปกันเถอะ กลับบ้านกัน พี่โคมไฟอันนี้ของพี่มันสวยดีนะ แต่ดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นัก <laughs> พระสนม ไปจี เจ้าเอาไปทิ้งซะ พระสนม อาหารเย็นเสร็จแล้ว พระสนมออกมาทานเถอะเพคะ ไม่ต้อง หรือว่าเจ้าไปเรียก ถ้าไปเรียกจะมีประโยชน์อันใด ต้องเป็นเจ้าที่ไป องค์ชายถึงจะเห็นความดีของเจ้า และแน่นอนว่าท่านจะเห็นใจเจ้าเป็นแน่ ข้ารู้ แต่ถ้าหากข้าพูดอะไรผิดอีก เรื่องเล็กแค่นี้ก็ทำเจ้าหวาดกลัวได้แล้ว แล้วเจ้าคิดอยากจะเป็นคนอย่างองค์ชายเนี่ยนะ อ่านทฤษฎีนโยบายจงเหิง จบแล้วหรือยังยยังไม่จบพะยะค่ะ ที่ข้ามาก็เพื่อพี่สะใภ้วันนี้นางเสียใจมาก จนไม่ยอมทานข้าวทานปลานางเป็นอะไรอีก ก็เพราะเจินหานเยียนนั่นน่ะสิทำโคมไฟกระต่ายที่ท่านพี่มอบให้พี่สะใภ้วันแห่งความรักตกแตกถ้าว่าพี่สะใภ้คงจะรู้สึกเสียดายและเสียใจด้วย แค่โคมไฟกระต่ายน่ะเหรอทำให้นางเสียใจขนาดนั้น ก็แค่โคมไฟ ถึงแม้ข้าจะเป็นคนให้ แต่มันก็แค่โคมไฟอันนึงแค่นั้น ก็แค่โคมไฟอันนึง ไม่มีอะไรพิเศษ แต่คนที่ให้มาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเช่นกัน ข้างนอกเกิดอะไรขึ้น ไปจี ไป นี่เป็นโคมไฟที่ท่านพี่ให้ข้าไปซื้อมา ท่านพี่บอกว่าสิ่งที่พี่สะใภ้อยากได้มากที่สุด อยู่ที่เขา หากว่าพี่สะใภ้อยากได้ ก็ให้ไปรับด้วยตัวเอง สิ่งที่ฉันอยากได้มากที่สุดคือยาแก้พิษจิงเหาเกอ มีไหม แต่ว่าไปดูก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไร นี่องค์ชายทำอะไรเพคะ หากไม่รู้จะคิดว่าเรือนของหม่อมฉันขายโคมไฟเสียอีก หากเจ้าไม่ชอบ ก็แค่โยนมันทิ้ง ชอบสิเพคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตามฉากในหนังสือ อารมณ์ของจิงเหาเกินนั้น เย็นชาราวกับน้ำแข็ง ซึ่งไม่เหมือนสิ่งที่เขาทำในตอนนี้ คงไม่ได้พยายาม หลอกฉันใช่ไหม ไม่ได้สิไม่ได้ ห้ามทำมันคลั่งรักเด็ดขาด ต้องรีบเปลี่ยนเรื่องละ แต่โคมไฟกระต่ายที่องค์ชายมอบให้หม่อมฉัน ในคืนวันแห่งความรักนั้นไม่มีอีกแล้ว หม่อมฉันรู้สึกโกรธมาก อยากให้น้องสาวกับสำนักนายพลไปซะ แต่หากทำเช่นนั้น หม่อมฉันกลัวว่าท่านพ่อ จะโกรธและมาหาเรื่ององค์ชาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเจินหานเยียน หากเจ้าเชื่อใจข้า ข้าสามารถช่วยกำจัดใครก็ตาม ที่วางยาพิษเจ้าได้ องค์ชาย หากพระสนมมีความสุขก็แค่ลงมือกระทำ ต่อให้ท้องฟ้าถล่มทลายลงมา ก็ยังมีข้าที่คอยปกป้องเจ้าอยู่ เมื่อกี้เขาเป็นอะไร ไหล่ของฉันถึงได้เจ็บจี๊ด อย่าว่าแต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เลย ต่อให้เป็นเรื่องอื่นๆ ขอแค่พระสนมที่รัก เอ่ยปากมา ข้าก็จะช่วยเจ้าทุกเรื่อง หมายความว่ายังไง เขาอยากรู้อะไรจากฉันงั้นเหรอ องค์ชายดีกับหม่อมฉันถึงขนาดนี้ หม่อมฉันไม่รู้เลยว่าจะตอบแทนองค์ชายเช่นไร ทำไงดีล่ะ ฉันควรทำยังไงกับเขาดีนะ หม่อมฉันทำได้เพียงเตรียมของขวัญให้องค์ชายอย่างดีที่สุด ไม่ต้องให้องค์ชายต้องผิดหวัง มาทานข้าวกันเถอะ เขารู้ด้วยเหรอว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวนะ เดิมทีข้าคิดว่าชูเหยาจะต้องตกใจกับสถานการณ์ที่เผชิญ แต่นางกลับแก้ไขปัญหาได้อย่างดี โดยที่ไม่ขาดทุนและไม่บาดหมางด้วย นับว่าเป็นสิ่งที่หาพบได้ยาก แต่มันก็เป็นแค่เกมเล็กน้อย ถ้าหากถูกคนรังแก ไม่แน่อีกประเดี๋ยวก็คงมาร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าข้าเป็นได้ องค์ชายเพคะ ท่านนายพลมาแล้วเพคะ ข้าขอตัว วันนี้คนเยอะ ขอรบกวนท่านป้า ดูแลชูเหยาด้วย ได้ ถือสิว่าเป็นค่าเดิมพันที่ข้าแพ้หมากรุกเจ้าก็แล้วกัน ไปเชิญนายพลให้ไปที่ห้องโถงด้านหลัง เพคะ แหล่งที่มาของพิษบนร่างของเจินชูเหยาไม่ชัดเจน หากว่ามีคนจากสำนักนายพลเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วก็ เจินเทียนขัวอาจจะรู้เรื่องพิษในตัวของเจินชูเหยาและพยายามหาวิธีแก้พิษให้นาง แต่ถ้าหากมีคนในสำนักนายพลถูกว่าจ้างให้กระทำเช่นนั้น พวกเขาก็จงใจโยนหายนะให้สำนักนายพล หรือว่าเจินเทียนขัวเป็นผู้ยุยง องค์ชายมีเจตจำนงเรียกข้านายพลผู้นี้มาเข้าเฝ้าด้วยเรื่องอันใดหรือพะยะค่ะ ก็ไม่ได้เรื่องใหญ่อะไร เพียงแค่ท่านป้าถามไถ่ถึงเรื่องชูเหยาที่เข้ามาในตำหนักสักระยะแล้ว แต่ยังไม่มีบุตรเสียทีข้าให้หมอหลวงมาตรวจร่างกายของนาง หมอหลวงวินิจฉัยเพียงว่าไม่มีปัญหาใดๆ ครั้งนี้ได้โอกาสจึงอยากถามจากท่านนายพล ชูเหยามีโรคซ่อนเร้นใดหรือไม่ ไม่มีพะยะค่ะ เช่นนั้นก็เป็นข้าที่ตื่นตระหนกเอง อย่างไรเสียเรื่องวันนี้ก็ขอนายพลอย่าได้บอกชูเหยารู้ ข้าเกรงว่านางจะคิดมาก เดินนายพลนั่งที่โถงด้านหน้าเธอ โลกซ่อนเร้น ข้าคิดว่าจริงเฮาเกอต้องสังเกตเห็นพิษในตัวเจินชูเหยาแล้วนั่นนะดูเหมือนว่าเราจะต้องพิจารณาจัดเรียงตัวหมากรุกใหม่ เพื่อเข้าสู่พระราชวังได้แล้ว แม้ว่าตัวตนของเจินชูเหยาจะไม่ถูกเปิดเผย แต่นางเด็กผู้หญิงเลวคนนี้ชักจะเริ่มไม่เชื่อฟังข้ามากขึ้นเรื่อยๆ อาหารที่นี่เป็นศัตรูกับเจ้าเหรอ ให้เสียที่ไหนกันเพคะ หม่อมฉันแค่คิดว่าแบบนี้ค่อนข้างอร่อยกว่านะ งั้นหรือ หม่อมฉันเจินหานเยียนขอร่วมแสดงความยินดีกับองค์ชาย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดด้วยเพคะ นั่นไง มีอะไรไม่ชอบมาพากลจริงๆ มองจนหลงไหลแล้วล่ะสิ ทานเถอะ องค์ชาย ทำไม เจ้าไม่ชอบไม่ใช่หรือไง ไม่มีอะไรเพคะ พ่อเพคะ อร่อยมาก โดยเฉพาะตอนที่คนอื่นแกะให้ เลอะปากเจ้าแล้ว วันเกิดองค์ชายวันนี้พี่สาวของหม่อมฉันจัดเตรียมของขวัญลับมาเป็นเวลานาน ควรถึงเวลาที่จะนำมันออกมาให้ทุกท่านได้เชยชมได้แล้วสิ หม่อมฉันขอถวายภาพวาดท่องเที่ยวเทศกาลแห่งความรักในยามราตรีให้องค์ชายเพื่อแสดงความยินดีในวันเกิดขององค์ชายเพคะ ขอให้องค์ชายปลอดภัย มีความสุขและทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ภาพวาดนี้เรืองแสงในความมืดจริงๆ มันช่างน่าทึ่งมาก สองคนนี้พระสนมที่รักตั้งใจเหลือเกิน ข้าชอบมาก ในที่สุดก็เสร็จสักที ปั้นหน้ายิ้มมาทั้งวัน เมื่อยหน้าไปหมดแล้ว องค์ชาย ฉันก็คิดว่าวันนี้เขาจะไม่มาแล้วซะอีก ทำไมองค์ชายเมาขนาดนี้ เหม็นกลิ่นเหล้าไปทั้งตัว องค์ชายควรจะรู้จักความพอดีบ้างนะ สนมที่รัก สนมที่รักงดงามไร้ที่ติ ได้สนมที่รักมาเป็นภรรยา นับเป็นความโชคดีของข้ายิ่งนัก ได้แต่งงานกับองค์ชาย ถือเป็นความโชคดีของหม่อมฉันมากกว่าเพคะ นางยังคงระมัดระวังข้า ลมปากของสนมที่รักไพเราะเสนาะหู แต่กลับปฏิบัติต่อข้าไม่ดี หม่อมฉันปฏิบัติไม่ดีต่อองค์ชายอย่างไร ฉันทั้งยิ้มแย้มให้กับแขกเรือ มีของขวัญที่ตื่นตาตื่นใจ แต่องค์ชายกลับบอกมาประโยคเดียวว่าฉันปฏิบัติต่อเขาไม่ดีเนี่ยนะ เจ้ามักจะผลักไสข้าออก เจ้าเองก็รู้ดีว่าน้องสาวของเจ้าคิดไม่ซื่อกับข้า แต่เจ้าก็พยายามดึงนางเข้ามายั่วยวนข้า เจ้าเป็นห่วงเป็นใยคุณหนูซือเวินซูระลึกถึงแต่ฮั่นฉือ แต่กลับไม่นึกถึงข้าเลย หม่อมฉันเองก็ลำบากใจมาก แต่นางเป็นน้องสาวของหม่อมฉัน อีกทั้งเป็นที่ห่วงแหนของท่านพ่อ และหม่อมฉันจะทำอะไรได้ หม่อมฉันยอมอดทนสักหน่อย องค์ชายจะได้วุ่นวายน้อยลง องค์ชายคิดว่าการที่หม่อมฉันต้องอดทน หม่อมฉันไม่ทรมานใจหรือ ในใจของข้ามีเพียงสนมที่รักเท่านั้น สนมที่รักไม่รู้งั้นหรือ ในใจของข้ามีเพียงสนมรักเท่านั้น สนมรักไม่รู้อย่างนั้นหรือ นายคนนี้แกล้งเมา ทำไมสนมรักต้องหนีด้วยแล้ว นี่ยังจะหนีงั้นเหรอ แต่ถ้าหากหนีอีก เขาคงโกรธมากแน่นอน จากนั้นเขาก็จะสงสัยฉัน องค์ชาย วันนี้จะปล่อยเจ้าไปสักหนึ่งวัน พระสนม ซุปสางเมามาแล้วเพคะ นี่มันซุปสางเมาไม่ใช่หรือ เหตุใดถึงมีกลิ่นสุราด้วย นี่เป็นซุปสางเมาที่หม่อมฉันคิดค้นสูตรขึ้นมาเอง องค์ชายกลัวความขม หม่อมฉันจึงได้เพิ่มยาที่มีส่วนผสมของสุราเป็นพิเศษ ตอนดื่มจะได้รสชาติออกหวานหน่อยๆด้วย องค์ชายลองชิมดูไหมเพคะ งั้นหรือ จมูกไวจริงเชียว ป้องกันไม่ให้นายเอาความเมามาสร้างปัญหาให้ฉัน ฉันก็เลยเตรียมผงความเมาไม้หลายพันไมล์ไว้ล่วงหน้า แค่หยดเดียวหลับยาวถึงเช้าเลยล่ะ เจ้านี่นะ เล่นงานข้าอีกแล้วใช่ไหม อืม <laughs> ที่จริงผู้ชายสุนัขก็ไม่เลวนะ ถูกอุ้มเหมือนเป็นเจ้าหญิงก็ไม่เลวเหมือนกัน ช่วยความรักของพ่อกับแม่เจ้าหรือ ครั้งก่อนที่มางานวันเกิดขององค์ชาย แม่ของข้าก็ถูกผู้หญิงพวกนั้นหัวเราะเยาะอีกแล้ว เหตุผลเพราะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อของข้า แต่ข้าก็เห็นว่าพ่อของเจ้าก็ไม่ได้สนใจนางบำเรอสักเท่าไหร่นี่ ในหนึ่งเดือนอยู่ห้องสมุดไปแล้วครึ่งเดือน อีกครึ่งเดือนมีสิบวันก็อยู่ในห้องของแม่เจ้า เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การได้ใหม่ลืมเก่า หรือว่าเบื่อของเก่า บางทีขาดความเร้าใจ เจ้ากลับไปบอกแม่ของเจ้า ให้แม่ของเจ้าลองนึกถึงตอนสมัยสาวๆ แม่เจ้าปฏิบัติพ่อของเจ้าอย่างไร สมัยสาวๆทุกด้านอาทิเช่น การใช้ชีวิต แล้วก็เรื่องบนเตียง เร่าร้อนหน่อยมีความกระตือรือร้นมากผ่อนคลายมากขึ้น เช่นแต่งกายด้วยชุดที่ทำให้ท่านพ่อของเจ้า สนใจ แล้วก็อืมนี่ยังจะมีต่ออีกเหรอ เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนี่ย เจ้าไม่อายบ้างหรือไง จะต้องอายอะไรอีกแล้ว เรื่องของหญิงชายไม่ผิดกฎหมายสักหน่อย เป็นเพียงแค่เรื่องลักๆคล้ายๆของคู่สามีภรรยาก็แค่นั้น ปกติเจ้าก็ปฏิบัติต่อองค์ชายเช่นนี้หรือ ก็ใช่นะสิ มิเช่นนั้นองค์ชายจะหลงข้าหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้เหรอจริงไหม อีกฝั่งหนึ่งท่านพี่ ท่านพี่พูดอีกทีดิ ข้าไม่ได้ยินเลย เจ้ามีเพื่อนสุนัขจิ้งจอกเยอะแยะไม่ใช่หรือไง เจ้าไปถามพวกที่มีภรรยาแล้วเขาก็ภรรยาไม่ได้ออกห่างสามี แต่นางก็ไม่เคยใกล้ชิดกับสามีเลย นั่นมันหมายความว่าอย่างไร และข้าควรทำยังไง ตามคำแนะนำของเจ้าของร้านรสนี้เย็นและมีพิษ ดังนั้นหากจะใช้จึงควรระวัง สนมรัก สวยแล้ว เหยียบถูกเท้าเหรอ เจ็บมากไหม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เท้าเจ็บหรือไม่เจ็บ องค์ชายรู้ไหมผงยานั่นมีพิษ องค์ชายไปสัมผัสสุ่มสี่สุ่มห้าทำไมเนี่ย ผิดที่องค์ชายเข้ามาโดยไม่เคาะประตูข้าเลย องค์ชายยิ้มอะไรอยู่ พิษซึมเข้ากระดูก สมองเสียหายแล้วหรือ วันนี้สนมที่รักบอกกับคุณหนูสือว่าเจ้าเคยเร่าร้อนกับข้ากระตือรือร้นผ่อนคลายข้าจำไม่ได้แล้ว อยากให้สนมที่รักช่วยฟื้นความจำให้ข้าเร่าร้อนหน่อย กระตือรือร้นหน่อย ผ่อนคลายมากขึ้น องค์ชายแอบฟังข้าคุยกันอีกแล้วนะ หม่อมฉันยังต้องเก็บยา องค์ชายกลับไปอาบน้ำทำความสะอาดตัวเองเถอะ ไปอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อความปลอดภัยซะ พอพระสนมที่รักพูดถึงวิธีการเร่าร้อน ข้าคิดว่าการอาบน้ำด้วยกันนับเป็นบรรยากาศที่ดี สมบูรณ์แบบที่สุด ลามกเลยสิ เมื่อคืนแม่ทัพส่งคนกลับบ้านเกิด บอกให้ระวัง แล้วก็สะกดรอยตาม อีกประการหนึ่งพวกลูกน้องของข้าเพราะว่าพระสนมดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับโรงหมอทางตะวันออกของเมืองเป็นพิเศษ ภาพวาดที่พระสนมมอบให้องค์ชายเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา มีเม็ดสีพิเศษมากคล้ายกับว่าเจ้าของร้านลงยาแห่งนั้นเป็นผู้จัดทำให้พระสนมจับตาดูไว้ จับตาดูให้ดี รายงานทุกความเคลื่อนไหวพะยะค่ะตำหนักองค์หญิง ท่านแม่ ถ้าหากว่าระหว่างสามีภรรยา คิดแต่จะออกห่าง ไม่สนิทสนมกับสามีควรทำอย่างไรพะยะค่ะ เจ้าไปทำเรื่องใดผิดพลาดที่ข้างนอกมาหรือไม่ ไม่ ไม่มีพะยะค่ะ มันเป็นหนังสือนิทานลูกเห็นมา จึงมาทูลถามท่านแม่พะยะค่ะ ท่านพี่ ท่านทำข้าเกือบตายแล้วนะ เพื่อนๆของข้ายังไม่มีใครแต่งงานเลยสักคนนะภรรยาไม่พอดรักกับสามี อาจเป็นเพราะมีอุปสรรค อาจเป็นเพราะมีปมในใจหรือบางทีภรรยาอาจจะมีคนอื่นอยู่ในใจ จันชูเหยามีคนอื่นเหรอ ถ้าหากว่าเจ้าแต่งงานแล้วแล้วสามีของเจ้าทำให้เจ้าโกรธ สามีเจ้าควรทำอย่างไรให้เจ้าหายโกรธเหรอ ข้ายังไม่ได้แต่งงานสักหน่อยจะไปรู้ได้อย่างไรกัน ถ้างั้นเอาเป็นว่าถ้าหากเจ้ามีคนที่เจ้าชอบ อีกฝ่ายต้องทำอย่างไร เจ้าถึงจะชอบเหรอ ถามแบบนี้อย่าบอกนะว่า อันที่จริงก็ไม่ต้องทำเรื่องยากอะไร เพียงแค่ให้ของขวัญที่มีความหมายก็พอแล้วล่ะ หรือว่าจะชวนไปเที่ยวด้วยกัน แล้วค่อยสารภาพความในใจก็ได้ ง่ายๆแค่นี้จริงๆหรือ อืม สำนักนายพล ลูกคิดไว้แล้ว หากว่าองค์ชายถูกยาพิษด้วย เช่นนั้นหากท่านพ่อต้องการให้เขาตายเขาก็จะตาย หากเขาอยากมีชีวิตรอดก็ต้องฟังคำสั่งจากท่านพ่อเท่านั้น เจ้าอยู่กับจิงเฮาเกอ เจ้ายังไม่รู้จักนิสัยใจคอของเขาหรือไง หากเขารู้ว่าเป็นฝีมือของข้า คนแรกที่เขาจะจัดการก็คือข้า หากเรื่องถูกเปิดเผย ลูกเป็นผู้กระทำและรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว เจ้ากลับไปก่อน อีกสองสามวัน หากเตรียมเสร็จข้าจะให้คนส่งข่าวไปให้ แล้วเจ้าค่อยมารับ พอฉันได้ยาพิษมาแล้ว ฉันก็จะขอให้เจ้าของร้านเก่าหาคนมาศึกษาส่วนประกอบของมัน บางทีอาจพบวิธีล้างพิษได้อย่างสมบูรณ์ ช่วงนี้จิงเห่าเกอเหมือนหมีเท็ดดี้มาก เมื่อฉันกำจัดพิษได้ ฉันก็จะไม่ถูกพวกเจ้า หน้าไหนจะเป็นตัวประกันได้อีกแล้ว องค์ชายเหตุใดท่านถึง ได้ยินมาว่าเจ้ากับสำนักนายพล ข้าผ่านมาจึงรับเจ้าเสียทีเดียว ที่นี่อยู่คนละฝั่งกับการเดินจากพระราชวัง กับตำหนักองค์ชายโดยสิ้นเชิง ทำเป็นบอกว่ามารับฉันอะไรล่ะ ไม่เชื่อใจฉัน ไม่ไว้ใจฉันมากกว่า ดอกบัวตันที่น้องสาวข้ามอบให้ฝ่าบาท เนื่องในวันครบรอบวันเกิดบานสะพรั่งอย่างพิเศษแล้ว หม่อมฉันสงสัยยิ่งนัก จึงมาหาน้องเพื่อถามดู ดอกโบตันนั่นมีอะไรดี ฤดูกาลผ่านพ้น ก็เหี่ยวเฉาและร่วงโรย สู้ภาพวาดของเจ้าก็ไม่ได้ สามารถเก็บบันทึกผู้อันสวยงามไว้ได้ตลอดไป ภาพวาดเป็นของตายแต่ดอกไม้มีชีวิตความสวยงามแตกต่างกัน และทำไมเจ้าถึงดูไม่พอใจนะ เมื่อตอนเห็นดอกโบตัน นั่นมันดอกโบตันที่น้องสาวหม่อมฉันชอบ ให้องค์ชายเป็นของขวัญวันเกิด หม่อมฉันไม่มีสิทธิ์จะชอบได้หรอก พระสนม องค์ชายกล่าวความในใจต่อข้าแล้ว พระสนมคิดว่าข้าควรตอบรับหรือไม่ หา สมกับเป็นวัยรุ่นรวดเร็วทันใจ ชอบก็ตอบตกลงไปเลย องค์ชายมีอะไรหรือเพคะ วันนี้ไม่ไปราชการหรือ วันนี้ข้าได้พักผ่อน และอยากจะชวนพระสนมที่รักไปเที่ยวด้วยกันนะ ไปเที่ยวหรือ เขาถามข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะองค์ชายมู่ ข้า ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายขอตัวกลับก่อนนะ ขอให้พระสนมไปเที่ยวกับองค์ชายอย่างสนุก วันซู ขอบพระทัยในความหวังดีขององค์ชาย แต่ก่อนหน้านี้หม่อมฉันป่วย วันซูดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่ หม่อมฉันจะละเลยนางไม่ได้ องค์ชาย ข้าใช้ใจในการเตรียมการท่องเที่ยวในวันนี้ พระสนมที่รักจะไม่สนใจและทิ้งข้าไปเช่นนี้จริงๆหรือ ซีเรียสขนาดนี้เลยเหรอ ทำไงดีล่ะ ตอนนี้จะไปก็ไม่ใช่ จะไม่ไปก็ไม่ใช่ วันนี้เขาตั้งใจเตรียมตัวเองมาอย่างดีจริงๆ เออคือข้าจะให้ฮั่นฉือไป ก็มันเป็นเรื่องระหว่างเขาสองคนอยู่แล้ว เขาไปเองจะเหมาะสมกว่าเจ้า ค่อนข้างน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าหากเจ้ายังไม่สบายใจ เราไปกันเถอะ